ขายได้สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบว้
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบอันนี้ห้าร้อย
า
สองโลสอง
ดูดิ
เนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบ
เออ
สองโลสอง
ขอขอ
โคตรคุ้มอ่ะ
น่าจะได้สองโลไหม
ใส่ถุง
ช่างเหลือไหม
ลองชั่งเนื้อที่สอง
ช่างเลยช่างเลย
นี่เดี๋ยวแม่
โลไหม
เท่าไหร่นะสามร้อยเจ็ด
โลเจ็ด
ไม่
โลเจ็ด
ลูกเนี่ยสองโลสองเนื้อ
เนื้อโลเจ็ด
เจอ
ลองไหมล่ะ
เนื้อประมาณโลเจ็ดเหรอ
อะไรในตะกร้า
พี่พี่ยาว่าประมาณโลห้าโลหกโลเจ็ดเนี่ยประมาณนี้แหละ
สาม
สองโลสองนะช่าง
สาม
ทุเรียนลูกสองโลสองนะมาดูเนื้อ
โลเจ็ด
โลเจ็ดเห็นไหมแม่นไหม
แม่นแท้
เนื้อโลเจ็ด
แล้วดูตั้ง
อืม
เดี๋ยวดูเนื้อเนื้ออย่างเยอะ
โอ้เนื้อเยอะมาก
เจ็ดสามร้อยอะไรนะ
สามร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบคุ้มจัด
คุ้มมาก
คุ้มจัด
คุ้มจัดเลยอ่ะ
พี่สาวขอบคุณครับพี่เดี๋ยวดูลูกนี้ใหญ่กว่านะลูกนี้เนื้อ
แค่ถ้ามึงขายไปเรื่อยๆนะ คนติด คนไม่ไม่กินอะไรแล้วทุเรียนป่าละอูแล้วเขาไม่กินอย่างอื่นแล้ว
ทุเรียนป่าละอูนะครับ
สุดยอดเลยของแท้
ตอนนี้ที่โกดังพี่ยาร้อยเจ็ดสิบนะครับ โลละร้อยเจ็ดสิบ
อ่า มันจะราคามันจะไม่คงที่นะลูกค้า อาทิตย์หน้ามาพี่ยาก็ไม่รู้
มันแล้ว แล้วแต่ล็อต
มันแล้วแต่ล็อต ราคามันจะไม่คงที่
อย่างอาทิตย์ที่แล้วร้อยห้าสิบ
อ่า อาทิตย์นี้ร้อยเจ็ด
มาอาทิตย์นี้มาร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ใช่ครับร้อยห้าสิบพี่เขาขายทุนนะครับ
อาทิตย์ที่แล้วร้อย ลูกมันไม่ค่อยสวย
อ๋อขายแค่ทุนเหรอ
เขาขายทุนนะครับร้อยห้าสิบครับ
อ่า
อ๋ออาทิตย์ที่แล้วขายแค่ทุน
ไม่ได้เอากำไรนะครับ
อ่า ค่ารถพี่ยาก็จ่ายเอง ค่ารถพี่ยาก็ออกเอง
ไม่ได้เอากำไรนะครับ
อืม อยากให้ทุกคนได้ชิมก่อนไง
แล้ว ไม่มาที่นี่จะไปที่ไหนกัน
เออ
ปลาละเมาะ
นี่
ทุเรียนถ้า
ป่าละเมาะอยู่หลังหลังโกดัง
ไม่ใช่ ทุเรียนป่าลาอูนี่คือสุดยอดแล้ว อยู่บนเขา เนี่ย
มีคนบอกว่าที่ที่นี่เป็นทุเรียนป่าละอู
ของแท้
แต่หลังโกดังอ่ะ ทุเรียนป่าละเมาะครับ
ใครจะไปซื้อก็ไปหลังโกดังอ่ะ ใครจะไปซื้อก็ไปหนุนเสื้อแดงปลูกกูน่ะ
เสื้อแดง
มันปลูก มันปลูกอยู่
อ๋อปลูกด้วยอืม
อ่าเดี๋ยวมันจะมาปลูกแข่งกับปลาละอู
อ่ะพี่ชิมเนื้ออ่ะพี่ลองชิมของตัวเองชิมเนื้อ
เพื่อนพี่อะโห ดูลูกนี้ดิ โอ้ยดูเนื้อ
เห็นว่าเนื้อกำลังกิน
ดูเนื้อ ดูเนื้ออื้อหือเปลือกบางมากลูกค้าลองชิมนิดนึงดิ ลูกค้าลองชิมสิ เป็นไง หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
อืม ดูเปลือกดิ
เกือบบาท
เปลือกบางกว่ามังคุดอีกอะไงมังคุดเปลือกหนากว่าอีกนะ เอามาช่วยผ่า บางมาก อืม เฮ้ยบางเย็บเปลือกบางบาง
เนื้อละมุนเลยครับ
เนื้อมันแห้ง
แกะแกะดูเม็ดไหม
เนียน
แกะดูเม็ดไหม
เห็นแล้วพี่ยานะเม็ด
เม็ดตายเม็ดตาย
มองดูก็รู้เม็ดกระติดเดียวเองนะ
อืม
ทุเรียนไหมจ๊ะเงาะสามโลร้อยเลยพี่โลสามห้าสามโลร้อยเลยนะ
อืม เนื้อดีมาก เสียดายลูกค้าเอ้ยอย่าทิ้งนิดเดียวก็อย่าทิ้ง ไม่ใช่ว่าเสียดายเงินนะเสียดายทุเรียน เสียดายทุเรียนไม่อยากทิ้งเลย ดูดิดูเปลือกบาง
บ้งปากเลย
นี่ดูดูดูบางจัด ดูดิ บางจนจะ อืมเนื้อใหญ่มาก
เนื้อเนียนๆเลยครับ
ทุกภูเห็นไหมพี่ใหญ่ทุกภู
ทุกภูเลยอะของพี่ได้ห้าภูเต็มอะ
พี่เขาบอกกินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย
เฮ้ยกล่องไม่พอใส่หรอก อืม เนี่ยดูดิโอ้ยนี่ทุเรียนกิโลนะเมื่อกี้ ได้เยอะกว่าลูกนั้นอีกอะ
ลูกตกห้าภูห้าภูทุกลูกเลยครับ
เยอะกว่าลูกนี้ใหญ่กว่า
นะ
นี่เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยอ่ะ
ได้เยอะ
ได้เยอะกว่า
สาสองสามันห้าร้อยอ่ะ
มาเลยนะ ใครดูอยู่นะมาเลยนะ หมดหมดก่อนก็
จะหมดแล้วนะคะเลยแค่นี้
อาจจะหมดแล้วนะ
แสดงว่าอาทิตย์นี้ได้มาน้อยพี่ยา
ได้มาร้อยลูก
ร้อยลูกเอง
แล้วมันไม่สุกไง จริงๆแล้วลูกค้าอยากซื้อแต่มันไม่สุก
ถ้าสุกเมื่อวานก็คงหมดไปแล้วมั้ง
หมดไปแล้วเมื่อวานไม่สุก
ร้อยเจ็ดสิบแม่ดูเนื้อ แม่ดูเนื้อ
สุกวันนี้
วันนี้กำลังกิน
วันนี้กำลังดีนี่ไง
ใหญ่ๆทุกลูกใหญ่ๆทุกภูจ้ะห้าภูเต็ม
ลูกนี้ห้าร้อยนะจ๊ะ เยอะมาก
เนี่ยลูกห้าร้อย
วันนี้ไก่ฉีก
เยอะมากลูกนี้ห้าร้อย
อืม
ห้าร้อยบาทได้
นี่ครับ
ห้าร้อยบาท
เต็ม
กล่องละห้าร้อย
ห้าร้อยสามบาทลดให้พี่เขาหน่อย
ใช่ เอาไป
โจทอง
ช่างดูดิได้เนื้อกิโล
หืม อ่ะโอเคตัวนะจ๊ะ
ช่างดูดิเนื้อได้กิโล
สองโลสองโลหก
โลหก
ไหว
โลหกขีด
ชอบทุเรียนนะ
ไม่ชอบเหรอไปแก้วลงไลฟ์ก่อน
กินกินได้
ประมาณ